ชี่หยาง วีแชทที่ดูมืดมนนี้รู้ว่าเป็นไอดีของชี่หยางเขาเพิ่มฉันเป็นเพื่อนแล้ว ช่วงเวลา 3 วันก่อน ช่วงนี้น่าเบื่อมาก แต่เบื่อน้อยลงเมื่อมีเขา ในที่สุดคุณก็เพิ่มเพื่อนฉันในวีแชทคุณจะนอนหรือยัง ยังไม่ง่วงเลย ใช่จริงๆด้วย ใช่จริงๆด้วย ฉันจำเขาได้แล้วเขาก็เป็นแฟนเพลงของเยี่ยหลาน ฉันมีตั๋ว2 ใบพอดีเลย คืนพรุ่งนี้คุณว่างไหม ฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง เราไปด้วยกันได้ไหม เราไปด้วยกันไหม ได้ พรุ่งนี้ฉันจะใส่ชุดอะไรดีนะ ดูซิว่าฉันจะจับคุณได้ไหม เดี๋ยวนี้เขาฮิตที่คาดผมคู่รัก ฉันต้องหลอกให้เขาสวมที่คาดผมคู่กันให้ได้ การจะเป็นคุณป้ากลายเป็นเรื่องกล้วยๆนะ ต้องเป็นเขาแน่ๆ ถ้าเห็นรถที่ใช้ป้ายประมูล และเป็นรถหรูจะต้องเป็นซี่หยางอย่างแน่นอน ชี่สินชี่เว่ขอเปลี่ยนจากสินซื่อเว่เป็นสินชี่เว่แทนนะคะ ฮ่าฮ่าบังเอิญจัง เพลงของยี่หลานดังมากไม่แปลกที่เธอจะมา บังเอิญเหรอ คุณชวนฉันมาไม่ใช่หรือไง ฉันชวนเธอมาเหรอ ฉันชวนชี่หยางมาไม่ใช่เหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะ ชี่หยางชี่เว่ ชี่เว่ โอเคนะ สบายมาก ฉันเข้าใจผิดไปหมด คนไม่รู้หนังสือ พิมพ์ไม่เป็น วันนี้ฉันฝันร้าย ฉันรู้สึกไม่สบายใจ ฉันนอนไม่หลับ ถ้าคุณเพิ่มฉันเป็นเพื่อนใน WeChat ฉันถึงจะหลับลง Morning เหมือนว่าฉันจะเข้าใจผิดไปจริงๆ พี่หยางคนใจร้าย เขาไม่แม้แต่จะรับโทรศัพท์หรือตอบข้อความฉัน ทำไมคุณถึงเมินฉันล่ะ ทำไมถึงเงียบหายไปแบบเนี้ย เราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะ ไม่พูดกันตรงๆ เขาเห็นฉันเป็นของเล่นเหรอ ฉันเคยคิดที่จะยอมแพ้นะ หัวใจของฉันมันพังไปหมดแล้ว ร้องไห้ด้วยใจที่ไม่สามารถเติมเต็ม เพราะฉันยังคงโหยหาบางสิ่ง ฉันรู้สึกเศร้ามาก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า อารมณ์ไม่ดีเหรอ รู้ไหมว่าฉันเพิ่งโดนบอกเลิกได้ไม่นานนะ ฉันพอได้ข่าวมาบ้างนะ เขาตามจีบฉันอยู่นาน ใครๆก็คิดว่าเขาคงรักฉันจริง แต่ว่าพอคบกันไม่นานเขากลับนอกใจ ฮะ ไอ้คนชั่ว เพียงเพราะครอบครัวผู้หญิงรวยแล้วมีลุงที่น่านับถือ เฮ้อ อะไรกัน คนแบบนั้นควรโดนสับเป็นพันชิ้น เอาเลยไหม นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงไม่ยอมปล่อยให้เขาใช้ชีวิตอย่างสงบสุข จัดการมันเลยนะ ช่างบังเอิญว่าลุงของฉัน ลุงของเธอดูเหมือนจะสนใจฉันตั้งแต่แรกนะ <laughs> ฉันต้องชนะ และกลายเป็นคุณป้าของพวกเขาให้ได้ ใช่แล้ว เอาชนะใจลุงของเธอเป็นคุณป้าของพวกเขา สร้างความหายนะให้กับครอบครัวเขาซะ สู้เขาสู่อี้ เธอน่ะทำได้ มนุษย์เราไม่ควรทำเรื่องบ้าๆนะ จะรู้สึกว่าเหมือนอายุหายไปครึ่งนึง พอสิ่งที่เว่มีธุระกลับก่อน เธอไม่ได้ไปส่งแต่จะเรียกรถให้ฉันแทน อะไรกันเนี่ย ฉันมีคิวที่88เลยเหรอ กำลังค้นหารถยนต์7ประเภท รถจักรยานยนต์คิวที่88ก็ปรับไปที่คนน้อยดีกว่าเผื่อจะได้รถเร็วขึ้น อ้อยถึงเวลาที่ฉันต้องทิ้งรองเท้าคู่นี้แล้ว แท็กซี่เหรอ แท็กซี่มาแล้ว ชี่หยางเขามาที่นี่ได้ยังไง เขากำลังมาทางนี้